สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ 4 เมษายนนะครับ 2565 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีประเด็นสำคัญนะที่จะเตรียมตัวเทรดกันในช่วงต้นสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยผมได้แบ่งมาให้ทั้งหมด 6 ประเด็นด้วยกันนะครับที่น่าสนใจหนึ่งเลยนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันในเรื่องของตัวเลข Non-farm ที่ออกมาในวันศุกร์นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการประชุมเฟดในคืนวันพุธนะที่เราต้องติดตามนะครับ นอกจากนั้นนะสงครามของยูเครนแล้วก็รัสเซียเนี่ยตอนนี้ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับนะแล้วก็ต่อมาเป็นในเรื่องของน้ำมันนะที่ราคาเนี่ยมันปรับตัวลดลงมากเลยนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็เป็นในเรื่องของตัว inverted yield curve นะครับหรือว่าผลต่างตอบแทนพันธบัตรนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อตลาดที่เรากำลังจะเทรดอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกเลยจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องรู้นะ 5 ประเด็นนะ อันนี้ผมเอามาจากตัว investing นะครับ ผมก็ได้รวบรวมนะตัวไหนที่มันน่าสนใจบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ขออนุญาตสรุปก่อน วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเลข Non-farm เนี่ยออกมา 431K นะครับ ซึ่งต่ำกว่าครั้งก่อนหน้าแล้วก็ต่ำกว่าคาดการณ์ด้วยนะครับ แต่ทำไมนะครับตลาดถึงขานรับ เรียกว่าขานรับในระดับกลางดีกว่า เพราะอะไร เพราะว่าตัวเลขการ ว่างงานเนี่ยนะครับ มันก็น้อยลงเช่นกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับอะไรครับ มันเหมือนกับการแทงกั๊กเนาะ ตลาดเลยรับข่าวสารแบบกลางๆนะครับ ถ้าเราไปเปิดดูกราฟทองคำเนี่ยจะเห็นว่าทองคำเนี่ยวิ่งไม่เยอะเลยนะครับ วิ่งอยู่ในกรอบ 10-15 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเฟดบอกแล้วว่าตัวเลข 431K เนี่ยนะครับ หรือ 400 กว่าๆขึ้นไปเนี่ย เป็นตัวเลขที่เขาพึงพอใจนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในแผนนโยบายในการปรับลดเงินเฟ้ออยู่นะ จากอัตราเงินเฟ้อ 6.5% เนี่ย มีเป้าว่าจะลดเหลือ 2% ภายในปี 2024 นะครับ ตัวเลข Non-farm ที่ออกมายังอยู่ในแผนนะครับ แต่ถ้ามันมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นเนี่ยอาจจะทำให้ตลาดวิ่งนะ แต่ในเนี้ยในเมื่อมันออกมาแบบนี้เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอาจจะต้องมาจับตาดูประเด็นอื่นๆนะครับ ที่จะส่งผลต่อการขึ้นดอกเบี้ยนะครับของเฟดเนาะว่าจะขึ้น 0.25 หรือว่า 0.5% นั่นเองนะครับนะสำหรับที่น่าจับตามองนะครับ อย่างแรกเลยก็คือการประชุมในคืนวันพุธนะครับ จะเป็นในเรื่องของ การลดขนาดงบดุลนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของกลุ่มธนาคารเนาะนะครับ เมื่อเขาลดขนาดงบดุลเนี่ย กลุ่มธนาคารจะสามารถปล่อยสินเชื่อได้ยากขึ้นนะครับ และเมื่อปล่อยสินเชื่อได้ยากขึ้นเนี่ย มันจะมีโอกาสนะ เรียกว่าสร้างแรงกดดันในการลดอัตราเงินเฟ้อได้นะครับ นี่คือหนึ่งเหตุผลนะครับ แล้วก็2นะ เดี๋ยวคุณหนุ่มจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ในเรื่องของ inverted yield curve นะครับ ว่ามันจะส่งผลต่อตลาดยังไงบ้างนะครับ แล้วก็3นี่เลยครับ ราคาน้ำมันนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงต้องสนใจราคาน้ำมันนะครับหนึ่งเลยเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เกิดสภาวะเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนะจากการขึ้นของราคาน้ำมันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณโจไบเดนอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ เขาประกาศว่าเขาจะปล่อยน้ำมันจาก คลังสำรองน้ำมันเนี่ยออกมาขายวันละ 1 ล้านบาร์เรลต่อวัน หรือประมาณ 180 ล้านบาร์เรลภายใน 6 เดือนนะครับ ปัจจัยนี้เนี่ยทำให้หนึ่งเลยมันกดดันเงินเฟ้อแน่นอนนะครับเพราะอเมริกาไม่จำเป็นที่จะต้องไปง้อน้ำมันจากรัสเซียแล้วนะครับนี่คือประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 เลยคืออเมริกา นะครับจะได้กำไรจากการขายน้ำมันในครั้งนี้ด้วยเห็นไหมครับว่าเขาได้ทั้ง2ต่อเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับตัวผมเองนะมองว่ามันจะเป็นการกดดันราคาน้ำมันในระยะสั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไปดูทางเทคนิคแล้วเนี่ยตอนนี้กราฟน้ำมันเนี่ยเขาวิ่งอยู่ในกรอบนะครับเดี๋ยวเรามาพิจารณากันอีกทีนะครับและข้อสุดท้ายครับเป็นในเรื่องของ สงครามนะครับสงครามของระหว่างยูเครนกับรัสเซียเนี่ยตอนนี้เนี่ยดูทีท่าแล้วเนี่ยเหมือนจะใกล้จบแต่ก็ยังไม่ใกล้จบเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเลย นะครับ ยังมีการโจมตีอยู่เรื่อยๆนะครับนี่ล่าสุดนะครับนะตัวรัสเซียได้ยิง missile ถล่มคลังน้ำมันในเมืองโอเดสซาของยูเครนนะครับเพราะเขามองว่าไอ้ตัวคลังน้ำมันตรงนี้แหละเป็นแหล่งซ่องสุมกำลังทหารในการที่จะใช้ต่อต้าน การรบกับตัวรัสเซียนะครับนะเขาเลยยิงถล่มไปเลยมันเหมือนจะจบแล้วนะครับแต่ถ้าเรามองในระยะยาวเนี่ยยิ่ง รัสเซียยืดเยื้อสงครามมากเท่าไหร่ นะครับตัวรัสเซียเองเนี่ยจะเกิดความเสียเปรียบนะหนึ่งเลยเศรษฐกิจพังแน่นอนนะครับสองเลยคือตัวอย่างเช่นการส่งก๊าซธรรมชาติกับยุโรปเนี่ยที่มีปัญหานะว่ายุโรปถ้าคุณจะซื้อก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียคุณจะต้องใช้เงินรูเบิลนะครับอันนี้เริ่มมีปัญหาแล้วเพราะถึงแม้ยุโรปไม่ได้ก๊าซแต่เขาสามารถซื้อจากที่อื่นได้แต่สิ่งสำคัญเลยคือรัสเซียไม่ได้เงินนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวผมมองว่าสงครามเนี่ยอาจจะไม่ยืดยาวมากนักนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเทรดทองเทรดน้ำมันอยู่นะครับก็ให้ระวังการเทขายนะครับการเทขายในอนาคตด้วยนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะดู yield curve นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตมีกราฟ2ตัวที่น่าสนใจนะครับหนึ่งเลยคือราคาของน้ำมันนะครับวันนี้ขอยกเป็นตัวเบรนท์มาแล้วกันนะเราจะเห็นได้ว่าราคาน้ำมันเนี่ยยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนะครับแนวรับสำคัญในทางเทคนิคนะครับนะอยู่ที่ 99.960 บาร์เรลนะครับแล้วก็ แนวรับถัดมานะครับอยู่ที่ 95.645 นะครับในขณะเดียวกันถ้าราคาเนี่ยมันลงมาโดนแนวรับแล้วไม่สามารถผ่านกรอบสามเหลี่ยมนี้ไปได้นะครับแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 107.550 และ 112.350 นะครับ นะแต่ถ้าเกิดว่าราคาเขาเกิดหลุดกรอบสามเหลี่ยมลงไปได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงต่อไปได้ยาวๆเลยนะครับแต่คิดว่าอาจจะไม่ใช่ในช่วงเวลาอันใกล้นี้นะครับผมแล้วก็ตัวต่อมาครับเป็นราคาของ ทองคำนะครับนะจากวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่าทองคำวิ่งอยู่ในกรอบสั้นๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเลยให้แนวรับกับแนวต้านสั้นๆเป็นการเทรดเก็งกำไรระยะสั้นในช่วง 1-2 สัปดาห์นี้นะครับเพื่อรอข่าวสารต่างๆด้วยนะ แนวรับสำคัญนะครับอยู่ที่ 1919 นะครับถ้าหลุดลงมาได้นะมองว่าอาจจะหลุดลงไปถึง 1,905 นะครับแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าราคาเขาไม่สามารถผ่าน 1919 ได้เนี่ยและปรับตัวขึ้นไปนะถึง 1930 เนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปทดสอบแนวต้านที่ระดับราคา 937.5 ได้นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ 2 ตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตส่งต่อให้คุณหนุ่มได้สรุปในเรื่องของ invert yield curve ได้เลยครับ
โอเค ขอบคุณคุณปื้มด้วยนะครับ ก็ทางฝั่งผมเองนะ ก่อนที่จะไป Invert Yield Curve นะครับ มีอัปเดตเพิ่มเติมนะ นอกจากตัวของ Non-farm Payroll ที่ตัวเลขออกมา ต่ำกว่าคาดแล้วนะครับ ยังมีในเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ จากฝั่งโรงงานนะ หรือว่า ISM นะ Manufacturing PMI ที่มันต่ำลงด้วยนะครับนะซึ่งก็จะเป็นปัจจัยกดดันให้เฟดเหมือนกันนะครับ ทีนี้ครับใน week นี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของเป็นสัปดาห์นะ เป็นสัปดาห์ของ PMI นะครับนะจะสังเกตว่าในสัปดาห์นี้นะครับมีการประกาศ PMI ของฝั่งยุโรปเพียบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับฝั่งยุโรปมีข่าวในเรื่องของ การประชุม G7 ครับที่ปฏิเสธในการซื้อก๊าซ ในรูปแบบของสกุลเงินรูเบิลนะครับ ก็เลยตอนนี้ได้ข่าวว่าได้รับการแก้ไขแล้วนะ เนื่องจากว่าเขาอ้างอิงสัญญาเดิมนะฮะที่ยังต้องซื้อนะครับเป็นสกุลเงินยูโรอยู่นะครับ ก็เลยทำให้ตรงนี้มันคลี่คลายเข้าไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าสัญญามันหมดแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องมาพิจารณาใหม่นะครับ ว่าจะจำเป็นที่ต้องซื้อตามสกุลเงินรูเบิลไหมหรือว่าเหตุการณ์สงครามมันจะคลี่คลายก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับอีกอันที่เราจะมาพูดถึงตอนนี้ครับก็คือในเรื่องของ invert yield curve ครับ ซึ่ง invert yield curve เนี่ยมันจะเป็นตัวแทนนะครับของการเกิด ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะหรือว่า recession นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่มันจะเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ มันจะเกิด invert yield curve ก่อนนะแต่ว่านะครับระยะเวลานะ หลังจากที่เกิด invert yield curve ไปจนถึงเศรษฐกิจถดถอยนะครับ มันมีระยะเวลาที่ไม่แน่นอนครับ อาจจะใช้ระยะเวลา 12 เดือนนะครับ หรือว่า 2-3 ปีเลยนะครับในการเกิดนะครับ แต่ว่ามันเป็นหนึ่งในสัญญาณนะว่าอีก ต่อไปข้างหน้าในอนาคตนะครับ จะเกิดเป็นเศรษฐกิจถดถอยเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ พันธบัตรอายุ 2 ปีกับ 10 ปีนะครับ มีผลตอบแทนนะที่มันแคบลงนะส่วนต่างนะครับอยู่ที่ 0.8%เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่านะครับในส่วนของพันธบัตรอายุ 30 ปีกับ 5 ปีเนี่ยเกิด invert yield curve แล้วเรียบร้อยนะ อันนี้คือเขาวัดกันตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ แต่พอมาถึงวันนี้ครับ พอมาถึงวันนี้วันที่ 1 นะครับ วันที่ 1 นะ Data ล่าสุดคือวันที่ 1 นะครับ ตอนนี้เกิด invert yield curve แล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนต่างนะของพันธบัตรระยะสั้นกับพันธบัตรระยะยาวนะครับ มันเริ่มที่จะ ระยะสั้นมันเริ่มที่จะมากกว่าแล้วนะครับนะ ติดต่อกันถึง 0.06 แล้วนะครับ แปลว่าถ้าเกิดว่ายังเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับที่จะเจอสภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้นะครับ อีกข่าวหนึ่งครับที่ จะมาอัปเดตนะครับก็คือตอนนี้นะครับ คุณประธานาธิบดีครับเอมมานูเอลมาครงนะครับก็ออกมาหาเสียงแล้วนะครับซึ่งทางฝรั่งเศสครับ จะเริ่มมีการเลือกตั้งนะครับในวันที่ 10นะฮะกับวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาที่กำลังจะถึงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีครับจะมีวาระอยู่ที่ 5 ปีด้วยกันนะครับนี่ก็ต้องรอติดตามนะครับว่าถ้าเกิดว่ายังเป็นคุณมาคงอยู่นะครับ นโยบายทางเศรษฐกิจจะเหมือนเดิมไหมหรือว่าถ้าเกิดว่ามีคนใหม่ขึ้นมานะครับนโยบายทางเศรษฐกิจจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับการสรุปข่าวนะครับจาก ATFX ครับฝากไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ